สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ พบพ้อกับช่องป้าวรรณ แม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ บรรยากาศยามเช้าค่ะ มื้อนี้สิแกงเผือก ใส่ปลาค่ะ <coughs> ยามเช้า ข้าวล้ม ลุงมก ลุงมกย่างเฮ็ดหยัง ลุงมกเปิดช่องแล้วเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องโดโด้หมาน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ ช่องลุงมกค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะ พี่น้อง พี่น้องเข้าไปค้นเบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าโดโด้หมาน้องอุ๋งอิ๋ง โดโด้นี่ชื่อช่องหลายแฮงค่ะ แต่อันนี้มันเป็นหมาน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ
มันเป็น
สิมีรูปลุงมกกับบักโดค่ะ เป็นย่างเลาะเบิ่งว่าปลามันเข้า มันบืนค่ะ ยามมื้อเช้า ยามกลางคืน มันบืนขึ้นมาหาน้ำ มันก็สิเข้าไปในหั้น เข้าไปในตงน้อย พอได้แกงอยู่ค่ะ ปลาค่อน้อย แต่มันลงบ่อมันก็สิกินปลาอื่น ต้องเอาออกค่ะ ปลาค่อ ดุกดิกกะถ่าแม่ แม่บ่ทันออกมา แม่เมืออาบน้ำ เมื่อคืนป้านางก็นอนนี่คือกันค่ะ แต่ป้านางเขาเมืออาบน้ำเนาะค่ะ มื้อนี้แม่น้อยก็สิมาค่ะ มาเฮ็ดต้นเงินกันค่ะ มื้อนี้แดดอยู่แต่ว่าลม ลมเย็นดีอยู่ หดกล้วยไม้หรือยัง หดกล้วยไม้แล้วบ่ เอาสายยางมาสีดหดกล้วยไม้แหน่มก มก สายยางหดกล้วยไม้อันนี้นะ ดุกดิกออกกำลังกายหว่างเช้า อ้ายแล่นเร็วเท่าใดเพิ่นแฮ่งสิไปแล่นขาเพิ่นสั้นๆ เพิ่นแล่นนำว่าซั่น กุนตุนกุนตุน ลิ้นห้อย ต้องรีบเอามา บ่ยอมได้สิแล่นอยู่หั่น เช้านี้ก็สิแกงนี่ล่ะ เผือกใส่ปลาใส่ผักขะแยง ให้ป้านางซื้อผักขะแยงมาอยู่ค่ะ เบิ่งดอกไม้ก่อนจักหน่อย ดอกไม้ดอกบัวงาม นี่ ต้นไม้ที่ FC เพิ่นส่งมาให้ค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณแทนอีหล่าน้อยเนาะค่ะ เพราะน้องบ่ได้อยู่ แต่ว่าเพิ่นก็ยังส่งต้นไม้ดอกไม้มาให้ ป้าวรรณก็ขอบคุณแทนอีหล่า มีคนฮักคนแพงอีหล่าหลายหลายพี่น้อง ดีใจนำ ความฮักความแพงที่พ่อๆ แม่ๆ FC มีให้น้องเนาะค่ะ มีชื่อเขียนติดอยู่ค่ะ บ่าวโทนเขียนชื่อติดอยู่ เดี๋ยวป้าวรรณสิพามาเบิ่งไอ้ทางพี้เนาะค่ะ นี่
สอบเงินสอบทอง
ดอกบัวงามงาม นี่ ดอกบัวบ้านอีหล่า ยามเช้างามงาม ค่ะ ก็ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มากดติดตามช่องหลังบ้าน ทีมหลังบ้านค่ะ ทีมหลังบ้าน มาคอยให้กำลังใจทีมหลังบ้านเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC ต่างประเทศ ในประเทศ เข้ามากดติดตามใหม่หรือคนเก่าก็ดีเนาะค่ะ ที่มาคอยให้กำลังใจ ป้าวรรณก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ มีแต่คำขอบคุณ อย่าลืมกดติดตาม ช่องป้าวรรณแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋ง ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ทองพูนแบ่น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็โดโด้ หมาน้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ เป็นช่องของลุงมก ลุงมกกับแฟนป้าวรรณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มีความสุขความเจริญ อยู่เย็นเป็นสุขกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ ร่ำๆ รวยๆ สวัสดีค่ะ